โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับวันนี้ผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมตำนานจอมยุทธถังซาน 3D เช่นเคยเนาะแต่ว่าเป็นในส่วนตัวของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าสำหรับใครที่รี ID วันแรกแล้วกันนะครับเราควรรี ID เนี่ยหาตัวอะไรนะครับแต่ในคลิปนี้อาจจะไม่มีการฟันธงว่าควรจะรี ID หาตัวไหนนะเพราะว่าสำหรับในความคิดผมเนาะการรี ID เนี่ยมันแล้วแต่แง่มุมของแต่ละคนนะครับแต่ละคนเนี่ยมีแง่มุมมี ความคิดมีมุมมองที่แตกต่างกันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีงบที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยสายเติมมากสายสุลต่านสายบ่อน้ำมันสายร้านขายเพชรอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่สามารถไปจำกัดให้ได้ครับว่าตัวนี้ดีที่สุดตัวนี้ต้องหาเพราะว่างบคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ผมเลยจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าการรี ID เนี่ยในมุมมองในแง่มุมแต่ละมุมมองเนี่ยควรจะรีหาตัวไหนอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับก่อนที่จะไปฟังแล้วกันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด6ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมเกมเนี่ยหลากหลายเกมมากมายเลยนะครับสามารถทักไปดูที่เพจหรือว่าเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปนะแล้วก็บริษัทของเขานะครับในวันที่ 21 เมษายนวันที่เกมถังซาน 3D เซิร์ฟไทยเวียดนามเปิดนะครับจะมีการออกโปรโมชั่นเติมเงินมาด้วยนะครับสามารถเข้าไปดูและเข้าไปอุดหนุนได้เลยนะครับนะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบริษัทของเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึงตี 2:30 นะครับโอเค สำหรับสายฟรีก่อนเลยนะครับในมุมมองของผมนะในมุมมองของผมสำหรับสายฟรีที่เป็นสายฟรีจริงๆเลยไม่เติมเลยแบบผมไม่เติมอ่ะสักบาทเดียว35บาทแม่งก็ไม่เติมอ่ะเพื่ออะไรนะ คือต้องบอกก่อนว่าเกมถังซาน 3D เนี่ยการเติม35บาทเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับได้โบนัสต่างๆนานาหลากหลายสมมุติคุณไม่เติมเลยคุณจะไม่สามารถเอาเหรียญกิลเนี่ยไปแลกเป็น VIP ได้ แต่ถ้าเติม35บาทปุ๊บคุณจะเอาเหรียญกิลเนี่ยไปแลกเป็น VIP ได้ซึ่ง VIP นั้นเนี่ยจะทำให้คุณเก่งเท่าสายเติมได้เมื่อคุณเล่นไปนานๆเอาเหรียญกิลไปแลกเป็น VIP อ่ะพูดง่ายๆคือเหมือนกับเราเติมเงินแต่เราไม่ได้เติมนะครับอันนี้คือสายฟรีแบบ no เติมเลยนะ no เติมเลยแนะนำนะครับส่วนตัวผมแนะนำว่าอันดับแรกเลยเล่นเป็นออสการ์ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวละครที่เป็นตัวระดับ SR หรือระดับ R เนี่ย เรายังใช้ได้ครับอย่างเช่นตัวละครเสียวอู่แล้วก็ถังซานใช้ได้ครับแต่ว่าตัวละคร support เนี่ยตัวละครที่สามารถเด้งเกจให้เรามีเกจเพื่อโจมตีเนี่ยมันยากครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวละครที่เป็น support นะผมก็แนะนำว่าเป็นหมาหงจิ้นละกันเป็นตัวละครที่เน้นยาวๆครับเน้นได้เป็นตัวละครที่ PVP เก่ง ในด่าน dungeon แบบบทค่อนข้างเก่งเลยนะครับแล้วก็ล่ากระดูกวิญญาณถ้าไม่มีตัวอื่นที่เก่งกว่าตัวของเขาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันพูดง่ายๆเป็นตัวที่อรรถประโยชน์แล้วเล่นในระยะยาวได้นะครับตัวหมาหงจิ้นเนี่ยเป็นตัวสายโจมตีหมู่ที่ออราวแล้วกันนะครับนะแต่ตัวของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะว่า ในอนาคตเนี่ยจะมีการโดน nerf นิดนึงแต่ก็แบบ คือเอาจริงนะถ้าจะเทียบกับปู่กระบี่เนี่ยปู่กระบี่ถ้างบไม่เยอะไม่น่าเล่นครับปู่กระบี่ต้องงบเยอะแล้วก็ ต้องแบบว่าทำของโหดๆนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยบางไม่เหมือนหมาหงจิ้นหมาหงจิ้นเนี่ยค่อนข้างถึกแล้วกันนะเป็นตัวละครที่สามารถวางวงไฟใส่ศัตรูแล้วอีกฝั่งเนี่ยผ่านไป3 turn 4 turn ตายทั้งทีมได้ตัวของเขาเนี่ยเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสายฟรี no เติมเลยผมแนะนำว่าเป็นออสการ์แล้วก็หมาหงจิ้นยกเว้นใครจะโชคดีรีได้ถังห้าวนะได้ถังห้าวก็เล่นถังห้าวนะครับถังห้าวเนี่ยตัวโกงนะครับนะ3ตัวนี้แล้วกันนะครับในมุมมองแต่ถ้าคราวนี้เป็นสายในส่วนตัวของสาย35บาทแล้วกันนะครับถามว่ารีหาตัวไหนผมก็มองว่ายังเป็นตัวเดิมอยู่ดียังเป็นในส่วนของอ้าวซือคาถังห้าวแล้วก็ หมาหงจิ้นเช่นเคยนะแต่ว่าถ้าใครรีได้ในส่วนตัวของ มานาศูนย์อย่างเงี้ยก็เล่นก็ได้นะครับนะแทนที่ออสการ์ได้แต่อาจจะลง dungeon แบบบทยากกว่าออสการ์แค่นั้นเพราะว่าออสการ์เนี่ยสามารถเด้งเกรดแบบ double ได้แต่ว่ามารอสูรไม่สามารถทำได้แต่ข้อเสียของออสการ์คือยิ่งใช้ skill เกรดในการใช้ของเขาก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่เก่งระยะยาวแต่ถ้าใครเล่นมารอสูรเนี่ยจะเก่งในส่วนตัวของฟาร์ม กระดูกวิญญาณเพราะว่ามันเล่นเรื่อยๆใช่ไหมทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ยก็แนะนำอยู่แค่นี้เหมือนกันนะครับเอาจริงคือแค่นี้จริงๆนะไม่มีตัวไหนเลยเพราะว่าตัวนอกนั้นเนี่ยตัวอื่นนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวอื่นเนี่ยใช้ของหมดเลยครับอันนี้ใช้ของหมดเลยเอ้าซือขากับถังห้าวแล้วก็หมาหงจี้เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้ของเท่าไหร่อันนี้สำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติม35บาทแล้วกันเนาะคราวนี้สำหรับสายเติมน้อยอย่างเช่นระดับ 1,000 ถึง 2,000 อย่างนี้ครับถามว่าแนะนำตัวไหน ต้องบอกก่อนเนาะว่าส่วนตัวผมเนี่ย แนะนำให้ รี ID ให้ได้ตัว SSR เนี่ย2ตัวแต่ถ้าได้ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับได้ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรก็เล่นต่อก็ได้ ถ้าได้ตัว SSR 2ตัวสำหรับสายเติม น้อยเนาะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 อย่างเงี้ยครับผมแนะนำให้เล่นเป็นตัว support อย่างเดียวเลยอย่างเช่นออสการ์หลงหลงแล้วก็มารอสูรนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าเติม800บาทเราจะได้ฟรีมาหงจิ้นทันทีนะครับถ้าเติม 2,000 บาทถ้าจำไม่ผิดจะได้วงแหวน 50,000 ปี 1 วงมั้งผมจำไม่ได้ว่าเติมเท่าไหร่ถึงได้วงแหวน 50,000 ปีน่าจะประมาณ 4,000 หรือ 20,000นะผมจำไม่ได้นะครับประมาณนี้นะก็แต่ว่าเติม800เนี่ยได้หมาหงจิ้นฟรี1ตัวเพราะฉะนั้นนะเราถ้าเป็นสายเติมน้อยแล้วเรารีบเล่นได้ออสการ์หลงหลงหรือไม่ก็มารอสูรนะครับแล้วก็เติม800แล้วก็ได้ในส่วนตัวของสายตีหมู่1ตัวแล้วก็เล่นเลยครับเข้าใจไหมอันนี้คือง่ายไงสำหรับเราเนี่ยเราเป็นสายเติมเนี่ยยังไงเราก็แบบได้ตัวละครตัวนี้มาฟรีๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีหาสายตีหมู่นะครับแต่ถ้าจะรีเนี่ยรีหาสายตีเดี่ยวนะเพราะอะไรเพราะว่าของการ ฟาร์มเนี่ยสายตีเดี่ยวกับสายตีหมู่มันไม่ทับกันใช่ไหมแต่ถ้าสมมติคุณเลือกหมาหงจิ้นแล้วคุณไปรีหาถังห้าวต่ออย่างเงี้ย ของในการฟาร์มด่านเนี่ยมันจะทับกันนะครับมันจะทับกันมันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยไปได้ช้าพูดง่ายๆผมเลยแนะนำว่าให้หาสายตีเดี่ยวสายตีหมู่แล้วก็สาย support อย่างเงี้ยให้มันไปด้วยกันได้นะครับสายแบบสายควบคุมอย่างเงี้ย นะครับก็ถ้าสมมุติคุณจะเลือกเอาหมาหงจิ้นแล้วอ่ะไม่ต้องไปเอาถังห้าวนะครับ ของมันทับกัน ให้ไปเลือกตัวของเสียเย่หรือไม่ก็อาจารย์หลงหลงอย่างเงี้ยจะดีกว่าคุณอาจจะรีได้อาจารย์หลงหลงอาจารย์เอ้อหลงนะครับแล้วก็ออสการ์อย่างเงี้ยแล้วก็เติม800ได้หมาหงจิ้นได้ SR 3ตัวแล้วเป็นคนละสายกันด้วยฟาร์มหาของง่ายครับสบายอันนี้คือเล่นได้ยาวๆเลยนะ คราวนี้สายเติมเยอะและประมาณ 10,000 ถึง 50,000 นะครับ 10,000 ถึง 50,000 ส่วนตัวผมนะถ้าเป็นผม 10,000 ถึง 50,000 ผมก็อยากให้รีหา support 1ตัวอยู่ดีแต่ว่า สำหรับสายเติมเยอะนะประมาณ 10,000 ถึง 50,000 เนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะรีหาถังห้าวส่วนตัวผมนะถ้าเป็นผมผมจะรีหาถังห้าวแล้วก็ออสการ์ แต่ถ้าได้ถังห้าวตัวเดียวผมก็เล่นเพราะอะไรผมเติมเยอะใช่ไหมผมเติมเยอะผมมีใบกาชาที่เยอะผมมีโอกาสที่จะรีหา support ได้เยอะใช่ไหม ผมอาจจะฟลุกได้ ตัวของเอ้าสุขาหรือว่าหลงหลงหรือว่ามารอสูรก็ได้ใช่ไหมหรือผมอาจจะสายเปย์เยอะไง 50,000 ใช่ไหมผมอาจจะรีได้ตัวระดับ SR เนี่ยอย่างเช่นพ่อหลงหลงแล้วก็ แฟนหมาหงจิ้นเนี่ย2ตัวเนี้ยดาวแดง2ดาวแดงอย่างเงี้ยก็ใช้แทนที่ออสการ์กับหลงหลงได้นะไม่ได้ยากอะไรเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเหตุผลว่าสำหรับสายแต่ละสายมันไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเป็นผมเนี้ยผมเติมประมาณ 10,000 ถึง 50,000 เนี้ยผมรีหาถังห้าวก่อนเลยนะไม่สนใจอ่ะตัวมันโกงครับถังห้าวเสียเย่อย่างเงี้ยถังห้าวเสียเย่ตัว rate ออกยากถังห้าวเสียเย่แล้วก็อาจารย์เอ้อหลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว support เราค่อยไปหาดาบหน้าก็ได้เพราะว่าเราเติมเยอะใช่ไหมเราอาจจะใช้ตัวละครระดับ SR ก็ได้เพราะว่าของเราเยอะเราแบบสามารถแบบผลักดันพลังเราไปได้ไกลกว่าสู้เราเล่นตัว damage ที่มันโกงๆเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะใช่ไหม หาของมาให้มันแล้วก็ฟาดทีเดียวตายฟาดทีเดียวตายอย่างเงี้ยแล้วก็ support เดี๋ยวค่อยไปหาดาบหน้าก็ได้เพราะว่าเรารวยใช่ไหมแล้วก็สายที่เป็นสุลต่านเติม100,000ยันประมาณ 1,000,000แล้วกันนะครับก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยถังห้าวเลยคราวนี้เอารีหาถังห้าวแล้วก็ไปทำถังห้าวให้มันสุดไปเลยนะครับถังห้าวเนี่ยเป็นตัวละครที่ เอาจริงนะครับผมพูดเลยผมกล้าพูดได้เลยนะว่าเป็นตัวละครที่ มีดราม่าในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะดราม่าอะไรมันเก่งเกินครับ คือ GM เซิร์ฟไต้หวันปวดหัวเพราะว่าตัวนี้นะเพราะว่าผู้เล่นของเซิร์ฟไทยอ่ะไปดราม่ากันว่าตัวมันเก่งเกินครับ ถังห้าวสายความเร็วโจมตีครับ skill ทีเดียวตายทั้งทีมครับมาปุ๊บไม่ได้ทำอะไรเลยครับแม่งฟาดตูมตายทั้งทีมจบเลยเก่งเกินครับดราม่าจนโดน nerf ครับเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยโดน nerf เพราะอะไรเพราะคนดราม่าเยอะครับ แสดงว่าเกมนี้กลายเป็นว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเล่นได้เก่งเนี่ยก็เล่นไปครับแต่ถ้าดราม่าเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดน nerf ได้นะนี่คือเหตุผลทำไมผมถึงแนะนำว่าสายเติมน้อยหรือสายฟรีเลยเนี่ยให้เล่นหมาหงจิ้นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นตัว play safe เฉยๆครับอยู่เฉยๆไม่โดน nerf อยู่แล้วไม่เก่งสุดๆแต่อยู่ในระดับที่เก่งเกือบสุดอะแต่ก็ไม่ได้อ่อนสุดไงอยู่ในระดับเก่งเกือบสุดอะแต่ว่าบักถังห้ามันเก่งสุดไง <laughs> มันฟาดทีเดียวตายทั้งทีมไงโอกาสที่มันจะเกิดดราม่าแล้วโดน nerf เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าการ nerf เนี่ยของเกมอื่นอาจจะอยู่กับผู้แบบพัฒนาอะไรใช่ไหมแต่เกมนี้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับถ้ามันเกิดดราม่าเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็ nerf ให้นะ มันเก่งเกินใช่ไหมแบบโอ้ไม่ไหวแล้วว่ะโดนถล่มแบบเพจโดนถล่มมาอ่าน nerf ให้แล้วกันอะไรประมาณนี้ nerf ทีก็เรียกได้ว่าแบบตัวอ่อนลงเหมือนกันนะแต่ก็ยังเก่งอยู่ดีครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสายเติมแบบแสนหนึ่งเป็นล้านอ่ะผมก็แนะนำให้เอาถังห้าวไว้เลยแล้วกันถังห้าวออสการ์อย่างเงี้ยครับถังห้าวออสการ์ เสียเย่อย่างเงี้ยตัวแบบฟันทีเดียวตายทั้งทีมอ่ะโอ้โหแบบมาปุ๊บโอ้โหกระบี่แบบเหินหาวระบำแบบโอ้โหตายหาหมดอ่ะคือทีเดียวตายนะครับพูดง่ายๆคือเสียเย่ถังห้าวนะครับออสการ์อาจารย์เอ้อหลงสี่ตัวนี้สลับสายสุลต่านแสนหนึ่งถึงล้านหนึ่งอ่ะชิวๆครับกระโดดทีเดียวตุ้มตายทั้งทีเป็นสายตีเดี่ยวครับอาจารย์เอ้อหลงเป็นสายตีเดี่ยวที่ ตีหมู่ได้ <laughs> โอ้โหขี้โกงไหม skill ทีเดียวตายอีกต่างหากนะครับสุดยอดนะตัวนี้ อันนี้คือเหตุผลแล้วกันเนาะว่าทำไมผมถึงให้สายฟรีเลือกหมาหงจิ้นเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีโอกาสโดน nerf น้อยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะแต่ก็ไม่ได้อ่อนที่สุดเป็นตัวระดับสูงและกันเป็นตัวเก่งระดับสูงเป็นตัว tier SS อะแต่มันอาจจะไม่เท่าถังห้าวแล้วกันนะครับนะโอกาสที่จะโดนดราม่าว่าเก่งเกินก็เลยแบบอาจจะไม่มีไงอาจจะไม่ได้โดน nerf เหมือนถังห้าวอะไรอย่างนี้นะถังห้าวเนี่ย ผมบอกเลยนะว่ามีโอกาสโดน nerf ค่อนข้างสูงอยู่นะถ้ามันเก่งเกินนะแต่ถามว่าผมจะรีหาไหมส่วนตัวผมก็จะรีหาถังห้าวนะผมบอกแล้วว่าผมจะรีหาถังห้าวเอามาแบบทำคอนเทนต์ฟาดทีเดียวตายทั้งทีมอะไรอย่างนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะในมุมมองความคิดเห็นของแต่ละสายแต่ละแบบความคิดแล้วกันเนาะคนเราเนี่ยมันแบบทรัพยากรมันต่างกันเนาะเราก็เลยแบบว่ามีงบประมาณที่จำกัดใช่ไหมสายฟรีสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แตกต่างกันสำหรับสายเติมเยอะเติมมากเติมแบบเติมกลางๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีความคิดอีกแบบนึงแต่หลักๆแล้วนะครับ support เนี่ยจำเป็นเอาสุขาอันดับแรกเลยนะครับถ้าคุณโชคดีได้สายโจมตีตัวอื่นเนี่ยก็โชคดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเอาสุขายังไงก็จำเป็นที่สุดในการรี ID เนาะ ยกเว้นได้ถังห้าวนะครับ ได้ถังห้าวมาก็ไม่ต้องรีทิ้งนะ ถ้าไม่อยากเล่นก็ไปขายนะครับ ตัวมันแพงอะไรประมาณนี้โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ